สวัสดีครับเดี๋ยวผม Meez.Sseam.Creative เหมือนเดิม นะ ตอนนี้เห็นใครมาอยู่กับช่องอะไร Dark light Studio Channel 24 sub นะฮะ นะเก็บโปรโมทแม่งเต็มเลย นะ แต่ ลองดูฮะ สายล่างนะสายล่างสุดจำกันไว้นะครับ Q&A อย่าลืมถามกันเยอะๆนะ โอเค ทุกคนรู้ยังว่าผมจะมาทำอะไร แกล้ง ผมจะมาแกล้ง แต่ตาไปหาคำถามกวนๆนะ โอเค เดี๋ยวขอตัดไปตอน มา แกล้งยังไงนะครับ Q&A ใช่ แหลกๆ มา ให้นาน นานจริง Are you kidding me? ตอนนี้ A ไป สิ่งที่ผมคิดไว้ในหัวเลยนะ นี่ คำถามแรก มา ยังมีอีก มา Q at A โอเค ละ ว่า อยากใคร ต้องตอบ ต้องตอบ นะฮะ ทุกคนต้องเป็นพยานให้ผมนะครับคำตอบต้องตอบ คำถามที่สาม มา เราต้องเขียน Q at A ทุกครั้งนะ Q at A ชอบใครที่สุด ในห้อง P6/4 ไป เดี๋ยวเราลืม ญาติ Q and ไม่ A ต้องตัวใหญ่ ชอบใคร นะ มันแหลกๆหรือมีเสียงพัดลมอะไรก็ขออภัยด้วยนะ ชอบใครแบบ ขนาด YouTube ยัง คลิปต่อไปผมจะแกล้งใครดีครับทุกคน แกล้งผมรู้แล้วคลิปต่อไป เขา แป๊บนะครับ นี่ไปส่งปึ๊บ คิดว่าเขาจะไหมผมว่าไม่ตอบ เว้ย ตอนนี้เป็น 4 ทุ่ม ก็ นอนดึกนะฮะ ไป มาดิ ใครอะไรกันบ้าง แหลกเลย โอเค ช่องแรกโฟลฟลี่ โฟนั่นเองนะ นอนอน่าจะน้ำหนักเท่าไหร่ล่ะผอมเหลือเกิน แต่ต้นน้ำมันผอมมากเลยนะครับ ชื่อจริงชื่ออะไรครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขอตัดแป๊บนึงนะครับ มึงไม่รู้จริงดิ เนี่ยทุกคน ขนาดมี5 sub มันยังมีไอ้หน้าแรกไอ้วิดีโอ playlist ช่องเกี่ยวกับ และกูไม่มี ฝาก หาครูพิมพ์กลับไปดูดิ ไม่รู้ จริงแหร ไม่รู้จริงเหรอ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ โอ้ย เนี่ยครูติดตามให้แล้วครับ โปรโมทช่องผมหน่อย เราจะไปดูกัน Dark light Studio เขาตอบเป็นยังไง ได้เลยครับ ผู้หญิงช่องเป็นไง เนี่ยทุกคน 98 sub เป็นแบบผมเป๊ะเลย ส่วน 5 sub ขึ้นวะขอบคุณช่อง Shadow Zero The Chaos เกียร์ก็ดูน่าสนใจนะ เดี๋ยว มาดูนิดนึง ดูนิดนึงเฮียอะไรวะนี่รีวิวมึงเหรอมืดมืดมืดหมดเลยไหมอ่ะ เดี๋ยว โอเคครับทุกคน อันนี้เป็นคำถามคำสุดท้ายละ มา เขียนว่าคอมเมนต์ก่อนคำสุดท้ายเนี่ย จะเป็นอะไร นะ ผมจะถามว่าอะไร ให้เราที่หนึ่งเขียนแล้วนะ 8 9เอาละปึ๊บ ทุกคนช่วยตอบในคอมเมนต์ผมหน่อยครับ เขาอะ จะตอบ แต่คลิปนี้กูไม่ต้องตัดตรงตัดต่อขี้เกียจ ไปละสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย